สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาเล่ามังงะนะคะ เรื่องจุติราชันทำลายล้าง เรื่องนี้ก็เป็นของแอดแครอทนะคะ ที่เพจแครอทแปลมังงะนะคะ ซึ่งคนเล่าก็เป็นแอดแครอทเองนะคะ เดี๋ยววันนี้มาฟังที่แอดเล่ากันนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ พี่คะ สุขสันต์วันเกิดอายุครบ 18 ปีนะคะ เมื่อกี้พี่ขอพรว่าอะไรเหรอคะ เรื่องนี้เป็นความลับน่ะ อย่าปิดบังกันสิคะ ก็หนูอยากรู้นี่นา เฟยเฟยอย่าไปบังคับพี่เขาสิลูก นั่นสิ พี่เขาโตเป็นหนุ่มแล้วก็ต้องมีความลับบ้างเป็นธรรมดา จริงไหม โตเป็นหนุ่มเหรอ ในเมื่อทุกคนอยากรู้ผมบอกก็ได้ครับ ผมขอให้ทุกคนมีความสุขแบบนี้ตลอดไป ตูม พ่อครับ แม่ครับ ยุนไฟ ที่แท้ก็ฝันไปหรอกเหรอ ยุคสมัย OL เยี่ยโห วิชาประวัติศาสตร์ของฉันมันน่าเบื่อมากเลยสินะ ไหนลองอธิบายมาสิว่ายุคสมัย OL คืออะไร ขอโทษครับอาจารย์ เมื่อคืนผมอ่านหนังสือดึกไปหน่อยก็เลย <coughs> ความจริงแล้วยุคสมัย OL ก็คือ พอ ไม่ต้องพูดแล้ว ไปยืนสำนึกผิดหลังห้องเดี๋ยวนี้ ครับอาจารย์ เกือบลืมไปแล้วสินะว่าเด็กนี่เป็นอัจฉริยะ ไม่งั้นแล้วก็เราคงขายขี้หน้าแย่แล้ว เกือบไปแล้วสิ ทุกคนอย่าลืมโน้ตเอาไว้ข้อนี้ออกสอบนะ อะไรคือยุคสมัย OL ห้วงเวลาที่แปรเปลี่ยนอย่างฉับพลันในคศ 2036 ทำให้โลกทั้งใบต้องตกอยู่ในอันตราย และโลกยุคนี้ถูกคนรุ่นหลังขนานนามให้ว่าเป็นยุคสมัยแห่ง OL นอกจากปีศาจที่เกิดขึ้นใหม่เรื่อยๆแล้ว มนุษย์ยังสามารถ level up และวิวัฒนาการความสามารถในสายอาชีพต่างๆได้ ในที่สุดพันธมิตรทั้ง 5 ฝ่ายก็สามารถกำจัดปีศาจได้ทั้งหมดและตั้งกฎขึ้นมาใหม่ เยี่ยโห นั่นสินะ ในโลกที่เต็มไปด้วยอันตรายแบบนี้ ทุกคนต่างก็ต้องดิ้นรนเพื่ออัพเลเวลให้กับตัวเองกันทั้งนั้น ส่วนเรานั้น หลังเลิกเรียน เยี่ยโห หยุดเดี๋ยวนี้ หลัวเฟิงมีอะไร แกล้งโง่งั้นเหรอ ค่าขนมเดือนนี้ของฉันล่ะ หลัวเฟิง เมื่อ2 ปีก่อนนายถูกรุ่นพี่ไถเงินทุกวัน ตอนนั้นฉันเป็นคนปกป้องนายนะ แต่ตอนนี้นายกลับมาไถเงินฉันอย่างนั้นเหรอ ตอนนั้นฉันตาบอดต่างหาก คิดว่าถ้าฉันเป็นเพื่อนกับคนที่อยู่เลเวล3อย่างนายได้แล้วจะสบาย 2 ปีมานี้ฉันอัพเลเวลจาก1ไปถึง5แต่นายยังอยู่แค่เลเวล2อยู่เลยใช่ไหม นายมันก็เป็นแค่ไอ้กระจอกเท่านั้นแหละ ไอ้กระจอกที่อัพเลเวลไม่ได้ <laughs> หยุดนะ ห้ามทำร้ายพี่ชายของฉัน โอ๊ย ใครวะ เฮ้ย หยุนไฟมา ถึงจะอายุแค่16ปีแต่ยีนี่อยู่ตั้งเลเวล7เชียวนะ ได้ยินมาว่ายีนี่ต่อสู้กับสัตว์ประหลาดเลเวล10ได้ด้วย ทำไมยังไม่รีบไสหัวไปอีกล่ะ เรารีบไปกันเถอะลูกพี่ อย่าไปหาเรื่องยีบ้านี่เลย เยี่ยโห ไอ้กระจอกที่หลบหลังผู้หญิง อย่าให้ฉันเจอแกนะ พวกนายว่าอะไรนะ อย่าไปฟังที่พวกมันพูดเลยนะพี่ ถึงพี่จะอยู่แค่เลเวล3จริงๆอะไม่สิ แต่หนูเชื่อว่าสักวันพี่ต้องเก่งขึ้นได้แน่ๆ พี่ไม่เป็นไรแล้วล่ะเยเบือก พี่ไม่ใช่คนที่ยอมแพ้อะไรง่ายๆสักหน่อย กลับบ้านกันเถอะ อืม ใช่แล้ว เราก็เป็นได้แค่ไอ้กระจอกที่อัพเลเวลไม่ได้ เราลองหาข้อมูลจากหลายๆที่ดูแล้ว ไม่เจอเคสที่เหมือนกับเราเลย เราจะต้องเป็นไอ้สวายให้กับยุค OL ต่อไปอย่างนั้นเหรอ ไม่ เราจะไม่ยอมแพ้ ไม่ยอมเด็ดขาด สุขสันต์วันเกิดนะลูก เสี่ยวโห สุขสันต์วันเกิดนะคะพี่ ฉันจะต้องปกป้องครอบครัว ปกป้องความสุขของฉัน ฉันจะต้องแข็งแกร่งขึ้นให้ได้ เดี๋ยวนะ วันเกิด อุบัติเหตุ ทำไมถึงบังเอิญได้ขนาดนี้ อย่าบอกนะว่าฝันนั่น จะกลายเป็นจริงงั้นเหรอ พ่อครับแม่ครับ ผมอยากกินปลาย่างที่ถนนหลินตู เราไปกินกันนะครับ เอ๊ะ แต่แม่ทำกับข้าวไว้แล้วนะ ไม่เป็นไรหรอกคุณ วันนี้วันเกิดลูก ต้องตามใจลูกสิ เย่เย่มีความสุขที่สุดเลย ไม่เห็นมีอะไรเลย เราคิดมากไปเองสินะ นี่มันรอยแยกมิตินี่ แย่แล้ว สัตว์ประหลาดจะออกมาแล้ว รีบหนีเร็ว รีบไปแจ้งตำรวจก่อน ให้ตายสิ ในเขตปลอดภัยมีสัตว์ประหลาดได้ยังไงกัน รีบหนีสิ ระวังตัวด้วยทุกคน ชิบหาย พวกเราถูกเล็งเอาไว้แล้ว ต่อไปก็จะเป็นตอนที่2นะคะ ลูกๆ ปกป้องแม่ไว้ หนีไป พ่อ ถึงฉันจะอยู่แค่เลเวล10 แต่ก็ไม่ยอมให้แกมาทำร้ายครอบครัวฉันหรอก ถึงจะต้องตายก็ไม่ยอมเด็ดขาด งั้นเหรอ อ่อนหัดจริงๆ มนุษย์น่ะอ่อนแอสิ้นดี อ้า คุณ ไม่นะ เสี่ยวโห พาน้องหนีไป แม่คะ เร็วสิ อ้า เกะกะ เดี๋ยวค่อยกินแกทีหลัง คุณ รสชาติของมนุษย์เลเวล10ก็ไม่เลวนี่นะ ไอ้อัปลักษณ์ แน่จริงแกก็มากินฉันให้ได้สิ ท้าทายงั้นเหรอ ตายซะเถอะ กรี๊ด พี่คะ ฉันจะยื้อเวลาไว้ให้ พาพ่อกับแม่หนีไป ฝันร้าย ฝันร้ายเป็นจริงแล้ว ฉันควรจะทำยังไงดี ฉันอยู่แค่เลเวล3เอง แต่นี่มันสัตว์ประหลาดเลเวล15เชียวนะ ฮึ รู้สึกสิ้นหวังต่อความอ่อนแอของตัวเองหรือยังล่ะ มาเป็นอาหารของข้าซะดีๆ รสชาติของสาวน้อยคงอร่อยน่าดู แย่ แย่แล้ว ขยับตัวไม่ได้เลย พี่ อย่ามัวแต่เหม่อสิ หนีไป เร็วเข้า ฉันจะไม่ไหวแล้ว ถึงจะต้องตายแต่อย่างน้อยก็ ขวางทางข้าอย่างนั้นเหรอ แกคิดว่าตัวเองเป็นใครกัน พี่คะ ไม่ต้องสนใจฉัน รีบหนีไปก่อน ถ้าเราแข็งแกร่งกว่านี้ เรื่องทั้งหมดก็คงไม่เกิดขึ้น ทำไมกัน ทำไมฉันถึงได้อ่อนแอขนาดนี้ ไม่เห็นเข้าใจเลย ไม่เข้าใจเลยจริงๆ ปี๊ด สวะเลเวล3 มีหน้ามาสู้กับข้างั้นเหรอ ไสหัวไปให้พ้น ค่าประสบการณ์ของท่านถึงกำหนด ทำการเปิดใช้งานระบบบัญชีราชา ระบบจะสุ่มบัญชีราชาให้กับท่าน ระบบสุ่มเรียบร้อย ท่านได้รับบัญชีราชา ราชาแห่งเพลิงแดง ขอโทษนะคะพี่ จะหนีไปไหน อยากตายมากไม่ใช่หรือไง ข้าจะกินแกเป็นอาหารเอง พี่ตายไปแล้วจริงๆเหรอ ไม่นะ ในเมื่อหนีไม่พ้นอยู่แล้ว ถึงแม้ฉันจะต้องตาย ก็ต้องแก้แค้นให้พี่ให้ได้ หลบไป ตูม คุณคือ พี่โห ตอนที่3นี่พี่ หนีไป เป็นไปไม่ได้ แกมันก็แค่สวะเลเวล3เท่านั้น ข้าจะกินแกซะ ดาบเงาเพลิง จงมา ไม่ เลเวล3ทำอะไรข้าไม่ได้หรอก ทำไมกัน ทำไมถึงมีพลังมหาศาลขนาดนี้ แกะ รู้สึกเหมือนร่างกายกำลังจะฉีกขาดเลย ร่างกายของเราทนรับพลังที่มากขนาดนี้ได้ยังไงกัน แค่ ฮะ เก่งได้แค่3วินาทีงั้นเหรอ ไอ้มนุษย์อ่อนแอเลเวล3อย่างแก ถ้าใช้พลังมากขนาดนี้ ถึงข้าจะไม่ต้องลงมือเอง แกก็ต้องระเบิดตายอยู่แล้ว จริงด้วย ค่าเลือดของเราหมดเกลี้ยงเลย ที่ยังอยู่ได้ก็เพราะหลอดพลังสีทองสินะ ฉันจะต้องรีบกำจัดไอ้อัปลักษณ์นี่ก่อนที่จะตายให้ได้ สวะอย่างแก ไม่เห็นจะน่าสนใจเลยสักนิด ท่านราชาอุตส่าห์เปิดรอยแยกมิติในเขตปลอดภัยให้ข้า ข้าต้องกินนักสู้ระดับสูงให้ได้ ส่วนแกรีบไปตายไปได้แล้ว เพลิงระเบิดนรก หยุดอยู่ตรงนั้นแหละ แล้วก็ตายไปซะ อะ อะไรกัน ทำไมแกถึงมีแววตา ไอพลังแบบนั้น พบผู้ตกอยู่ในอันตรายรีบไปช่วยเร็ว รายงานหน่วยสนับสนุนกำลังมาแล้วครับ ศัตรูเป็นแมงมุมยักษ์เลเวล15 เริ่มแผนการกำจัดมันได้ เดี๋ยวก่อน ถ้าเข้าไปแบบนี้จะตายเอานะ ตายเหรอ แกนั่นแหละที่จะตาย คิดว่าไอเด็กกระโปรงเลเวล3อย่างแกจะทำอะไรได้หรือไงฮะ รีบไสหัวไปไกลได้แล้ว อย่ามาเกะกะ ถึงเลเวลเราจะน้อยกว่า แต่จำนวนคนของเราก็มากกว่า เลือดมันเหลือแค่ 30% แล้ว หืม แกแน่ใจงั้นเหรอ อะ อะไรวะเนี่ย ใยแมงมุม ขยับตัวไม่ได้เลย อ้า ฮะ ข้าละชอบพวกมนุษย์ก็ตรงนี้แหละ ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงเอาซะเลย เอาพลังของพวกแกมาให้ข้าซะดีๆ level up up ทีเดียว3เลเวลเลยนะเนี่ย คราวนี้แหละ ตาของแกบ้างแล้ว ฮึ เป็นไงล่ะ ข้าแข็งแกร่งขึ้นกว่าเมื่อกี้แล้วใช่ไหม สัตว์ประหลาดอย่างพวกเราน่ะ up level ง่ายกว่ามนุษย์อย่างพวกแกเยอะ พวกข้าน่ะ ไม่ค่อยจะเจอมนุษย์ที่เลเวลสูงนักหรอกนะ <laughs> หาก up level เมื่อไหร่ พลังก็จะเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าตัว เพราะงั้นข้าตัดสินใจแล้ว ข้าจะทรมานแกให้สาแก่ใจแล้วค่อยกิน พลังของมันเพิ่มขึ้นหลายเท่าจริงด้วย ทำไงดีล่ะ พลังของเราจะหมดแล้ว ขืนเป็นอย่างนี้ต่อไปแล้วก็ ฮะ อวดเก่งมากไม่ใช่หรือไง ทำไมไม่ขยับตัวล่ะฮะ สวะอย่างนี้ก็เป็นสวะวันยังค่ำเลยน่า พลังงานของท่านน้อยกว่า 10% กำลังเปิดใช้งานท่าไม้ตายวายุเพลิงแดง ท่านตกลงหรือไม่ 3 ปีมาแล้วที่ต้องถูกกลั่นแกล้ง ถูกดูถูก เพราะเราไม่สามารถอัพเลเวลได้ วันนี้แหละ ฉันจะทำให้พวกแกได้เห็น ว่าฉันนั้นแข็งแกร่งขนาดไหน ท่าไม้ตายสุดยอด วายุเพลิงแดง
ค่ะวันนี้ก็จบแล้วนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะ ถ้าใครสนใจติดตามเพจของแอดได้ที่เพจแครอทแปลมังงะ หรือแครอทแทะมังงะ หรือแครอทชั่งกิโลนะคะแอดจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี้นะคะ ถ้าใครสนใจจะ donate ให้แอดก็ยินดีมากค่ะ ขอบคุณมากนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ